สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ เป็นเรื่องแบบสบาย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 นะฮะอ่ะก็จะบอกว่านี่ฮะแอดเก็บอ่าเขาเรียกว่าเป็นคลิปน่ารักน่ารักเนี่ยมาจากทวีตหนึ่งทวีตนะฮะที่เขาเอาคลิปนี้มาลงเนาะโดยเขาโพสต์อ่าแคปชั่นในทวิตเตอร์เขาว่า Lisa will always answer you if you start speaking Thai นะฮะถ้าสำเนียงไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยก็จะตอบคุณเสมอแหละถ้าคุณเนี่ยเริ่มที่จะแบบว่าพูดกับน้องเป็นภาษาไทยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากๆนะฮะเดี๋ยวแอดจะเปิดคลิปให้ดูกันนะฮะ
รักเธอมาก สวัสดี
อ่ะก็ดูจากคลิปนะฮะคืออันนี้เดี๋ยวแอดถามเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าคุณคนที่เขาพูดเนี่ยเขาเป็นต่างชาติใช่ไหมฮะหรือว่าเขาเป็นคนไทยแต่แอดคิดว่าเขาเป็นต่างชาตินะครับแล้วก็เหมือนกับเขากดในมือถือไหมคือกดหาคำที่เขาต้องการพูดกับน้องเนี่ยกดในมือถือแล้วก็พูดใช่ไหมฮะซึ่งก็มีการบอกว่าเรารักเธอนะฮะแล้วก็มีสวัสดีด้วยนะฮะเออก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะฮะซึ่งเต้าลิสเนี่ยที่อยู่ในบรรยากาศของคอนเสิร์ตที่โคเชลานะฮะก็ไปดูคอนนะฮะพอน้องได้ยินภาษาไทยปุ๊บเนี่ยน้องอาจจะแบบเฮ้ยใครมาพูดไทยกับเราแถวนี้ <laughs> ใช่ไหมนึกออกไหมเอ๊ะทำไมใครมาพูดภาษาไทยแถวนี้แฟนไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนต่างชาติอะไรแบบนี้นะฮะก็หันควับทักทายกันแบบนี้เนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ค่อนข้างจะน่ารักมากเลยทีเดียวนะฮะเออก็คงแบบเออถ้าก็คงรู้สึกแบบถ้าเป็นแอดถ้าแอดเป็นน้องเนอะก็คงรู้สึกดีนะฮะที่มีใครมาพูดแบบภาษาบ้านเกิดกับเราด้วยในที่ที่มันอยู่ห่างไกลขนาดนี้อะไรแบบนั้นนะฮะก็อบอุ่นไปอีกนะฮะส่วนคนที่เขาพูดเนี่ยพอน้องหันมานี่ก็โอ้โหตามคลิปที่เห็นนะฮะถึงกับแบบว่าทรุดเลยทีเดียว <laughs> เข่าทรุดเลยนะฮะพูดภาษาไทยกับน้องทีเดียวถึงกับเข่าทรุดนะฮะแหมก็จะไม่ทรุดได้ยังไงฮะมันเป็นโมเมนต์เขาเรียกว่าอื้อหือ golden time เลยทีเดียวนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ต้องตักตวงเอาไว้เลยเนาะเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำมากๆนะฮะซึ่งก็ในคอมเมนต์เนี่ยในใน Twitter ที่เขาเอาคลิปมาลงเนี่ยเนาะเขาก็มีการแบบว่าเอารูปมาลงบ้างอะไรบ้างแล้วเขาก็บอกว่า I need to learn Thai นะฮะ <laughs> top comment เลยนะบางคนก็บอกว่า I start learn Thai กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> เออน่ารักจริงๆนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าต้องเรียนภาษาไทยกันแล้วแหละแหมถ้าน้องจะหันควับขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ละเราต้องเริ่มเรียนภาษาไทยนะฮะ อ่านแล้วก็แอบน่ารักอมยิ้มไปนะฮะเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆนะฮะชอบมากๆเลย ก็เก็บมาฝากกันกับคลิปเบาๆกันแบบนี้นะฮะจะได้ดูแบบว่าวันหยุดเนาะก็ดูอะไรที่มันน่ารักน่ารักพักผ่อนกันบ้างนะฮะมีความเห็นยังไงเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็ถ้าใครรู้ว่าท่านที่อยู่ในในคลิปนี้เนี่ยเขาเป็นคนประเทศอะไรเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเพราะว่าแอดเห็นจากคลิปเนี่ยก็เดาไม่ออกเหมือนกัน แต่ก็พูดชัดมากนะสำเนียงดีๆเอออ่ะตอนนี้แอดไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Kevin did it! Oh!